สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ น้องแพรว น้องแพรวทำเมนูอะไรครับเนี่ยทำไมแม่ตีนไก่มันชี้โดชี้เดอย่างนี้ครับ
ทำไมต้มเส้นที่รักนั่นแหละ
<laughs>
ความสามีอยากกิน
ต้มเส้นครับ ใส่อะไรไปมั่งล่ะครับเนี่ย ใส่อะไรไปมั่งครับ
ใส่เดี๋ยวนะ ที่เราใส่ไปใช่ไหมคะ มี ต้มเส้นนี้นะคะไอ้รากผักชี พริกไทยกระเทียมก่อนค่ะแล้วก็เกลือหน่อยนึงแล้วก็ใส่หัวไชเท้าไป แล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปค่ะเดี๋ยวหนูต้องที่ปรุงก่อน เดี๋ยวก็ต้องที่ปรุง
โอ้โหดูดูดู ปุ๊บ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 
ที่รักไม่ได้
โอ้โหดูดิ อือหือ กินได้ถึงพรุ่งนี้เลยนะครับเนี่ย อือหือ นี่แหละทำกับข้าวกินเองบอกเลยว่าอร่อยมาก มันก็รสชาติถูกใจเราเนาะ
อันนี้กินแล้วน้ำพริกอ่ะ ไม่กินจะทิ้งอ่ะ
อันนี้ผักที่เราหั่นไว้แพรทำน้ำพริกเผาให้ด้วย นี่เส้นเรามาจากสกลเลยนะครับเนี่ยเหนียวนุ่มหนึ่งดับ
ชิมน้ำซุปว่าตัวเองจะเอาอะไรอีก
ที่ร้านทำก็อร่อยแล้วไม่ต้องชิม จะเริ่มจะเปื่อยแล้วจ้าทุกคนจ๋า มีคนบอกให้รีวิวห้องนะครับนี่ครับก็จะรีวิวคร่าวๆครับก็จะมีตู้เย็นครับตู้เย็นแล้วก็มีเครื่องครัวก็ไปซื้อชั้นอะไรมาทุกคน หลายๆอย่างแค่ประหยัดพื้นที่มากที่สุดเพราะว่าห้องเนี้ยห้องใหม่จะเล็กกว่าห้องเก่า ก็ประหยัดพื้นที่มากที่สุดเลยครับผมซื้อชั้นอะไรมา นี่ฮะก็มีอะไรนี่ครับเล็กน้อย ตู้เย็นก็ไม่มีอะไรมากครับหมูสะเต๊ะหมักไว้แล้วก็จะเสียบไม้ทำของขายกับข้าวตรงกับข้าวตุนครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ รูปๆนี่ครับของเตรียมของขายก็ไว้ข้างหน้าก่อนครับยังไม่เข้าที่เข้าทาง เนี่ยแล้วก็มีต้นไม้ครับนี่ฮะต้นไม้ของเราก็มาหมดครับ นี่ครับแล้วก็นู่นครับนี่นู่นนี่น่านี่ห้องนั่งเล่นของเราครับ นี่แหละครับแล้วก็มีตู้เย็นเอาไว้ตรงนี้อันหนึ่ง ตู้เย็นก็สำหรับของขายนี่ก็สำหรับไว้นงไว้น้ำครับทุกคน ที่เราถ่ายคลิปกัน นี่ฮะใจไปแบบว่าใช้พื้นที่ให้ ประหยัดมากที่สุดตู้เย็นก็ไม่มีอะไรมากครับผมมีน้ำ มีหมูมีน้ำแข็งมีแนวจวดด้วยนะ <laughs> นี่ครับประมาณนี้แหละครับทุกคน ตู้เย็นบ้านเรา แล้วในห้องครับก็ไม่มีอะไรครับห้องนอน เรามีแอร์มาครับแอร์เรา มีที่นอนครับมีต้นไม้ครับทุกคนมีรูปน้องแพรวมีโต๊ะเครื่องแป้งอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นี้ครับผม แค่นี้ครับมีตู้เสื้อผ้าเท่านี้ครับทุกคน ไม่มีอะไรมากครับเราใช้พื้นที่แบบว่า ให้ คุ้มมากที่สุดอะทุกคน แต่แบบว่าน่ารักน่ารัก แบบว่าเก็บของเป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันก็ซื้อมา อย่างเงี้ยแหละครับ ถ้าเกิดเรารู้จักจัดห้องเป็นอ่ะมันก็จะไม่รก โอ้นี่คือเปื่อยแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าน้องแพรวจะไม่เอาเส้นใส่ลงไปนะครับเพราะว่าเราจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ด้วยนะครับแล้วมันน้ำเดือดอย่างเงี้ย ก็คือเราจะกินแค่เอาเส้นใส่นี่ครับเพราะน้ำมันเดือดๆแล้วเส้นโดนน้ำร้อนแป๊บเดียวก็นิ่มเลยนะครับ เส้นเนี้ย มันจะได้ไม่ต้องอืดนะครับทุกคนเก็บกินพรุ่งนี้อีกไง ทำเผื่อกินพรุ่งนี้ด้วย นะครับ
อันนี้เส้นของพี่ตูนแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับไม่เอาเยอะ
โอเคแล้วก็ตักน้ำลงไป
นี่น้ำเดือดๆใส่ลงไปแป๊บเดียวครับ
นี่ค่ะเห็นไหมคะมันก็จะตีแบบพองเป็นเส้นใสๆกริ้งเลย
เอามาจากสกลด้วยคำนี้ พอแล้วค่ะน้ำอ่ะ
สองตีนะ
เอาสองตีนพอครับแล้วก็เอาซี่โครง
ค่ะ
จะใส่เลือดด้วยก็ได้นะครับลูกชิ้นด้วยก็ได้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่เรามีแค่ใส่แค่
เตียงเอาโค้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค
แต่ว่าเราเอามีแค่แบบตามที่เรามีเนาะ
ค่ะ
ใส่ตามที่มี ตักกินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไม่พอค่อยเติมเอาครับ
โอเคค่ะโอเค
นี่
แล้วก็โรย
ต้นหอมผักชี ขึ้นช่ายครับ โอ้น่ากินมากนี่ฮะ
ที่รักชอบพริกไทยเยอะๆเนี่ยใส่พริกเยอะๆนะคะ
ใช่ครับ คุณชอบพริกไทยเยอะๆกระเทียมเจียวครับ
พอแล้ว ใส่กระเทียมเจียวไป
น่ากินมาก
โอเคค่ะ โอเค
ให้น้องแพรปรุงให้ตูนเลยครับ
อ่ะใส่นี้เลยค่ะแค่นี้เนาะเดี๋ยวมันเผ็ดพริกไทยก็เผ็ดแล้ว
ครับผม ให้น้องแพรวปรุงให้พร้อม แล้วมีน้ำส้มไหมคะ
มีค่ะ ที่รักใส่มะนาวหรือน้ำส้มคะแล้วก็ใส่น้ำปลาไปค่ะน้ำปลาไปนิดหนึ่ง
น้ำส้ม นี่ปรุงรสตูน
ตัวพี่ตูน แล้วก็ใส่น้ำตาลไป น้ำตาลไป
ก็เป็นน้ำส้ม
น้ำส้มใช่ไหมคะ
ครับ
น้ำส้มเรา
ผู้ใหญ่หรือเปล่า
ใหญ่สิคะ
เนาะ ระวังเด้อ
โอเค
พอครับน้ำส้มแค่นั้น น่ากินมากครับ
มากินนะคะ
คนนะนี่ครับทุกคน
นี่ค่ะเส้นของเขาเนี่ยเส้นของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะนิ่มมาก คุณในพี่ตูน
อันนี้ก็เป็นเมนูที่มีในตู้เย็นเหมือนเดิมครับเราซื้อไว้
รักเผ็ดแน่นอน เอาเส้นอีกบอกนะ
ครับพอก่อน
ให้พี่ตูน
เนี่ยเราซื้อของในตู้เย็นเนี่ยดีนะแล้วเราก็จะกินเมนูอะไรก็ทำกินเลย
ค่ะ แล้วก็ชิมของที่รักกัน
โอเคครับผม เป็นไง ใส่ไปอีก
ได้ค่ะมันจะได้
ชอบผักเยอะๆไปกินกันครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับมาครับทุกคนมากินกันก่อน น้องแพรปรุงให้นะเนี่ย เผ็ดอยู่ครับพริกเผาพริกเผา แสงมันน้อย เป็น เหนียวนุ่มมาก โอ้ ชอบครับเส้นอย่างเงี้ย นี่แหละครับเมนูง่ายๆของเรา ไม่มีอะไรยากอยากกินอะไรก็ทำกินเอง หัวไชเท้า
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
นิ่มไหม
นิ่ม
เสิร์ฟแล้วนะ
ที่ไรยังไม่หิวเหรอ วันนี้น้องแพรว เอาใจเก่งเป็นพิเศษ จะเอาอะไรนอกแบบนี้เนาะไม่มีอะไรให้เด้อนอกจากความรัก
โอ้ยปกติก็ take care พูดก็ พูดไหม ถ้าไม่เหนื่อยก็ take care ได้ถ้าเหนื่อยก็
ชื่นใจ ตีนครับตีน ขาอวบๆร้อนโอ้ร้อน ร้อนจริงมันเดือดๆเนาะ
น้ำส้มค่ะ
อุ้ยขอบคุณครับ ทำไมน่ารักจัง
ฮะ
แค่นี้ก็รักไม่รู้จะรักยังไงละ
อร่อย
ร้อนอ่ะ
กินเยอะ
มันร้อน เดี๋ยวค่อยแทะ ร้อนทุกคน
ๆเดี๋ยวเขายกถังแก๊สนั้นก่อน
เดี๋ยวเขายกเองที่รักเอาถังนั้นเข้ามา
อะไรนะ
เอาถังนั้นเข้ามาใช้ก่อน
อะไร
ถังนั้นอ่ะ
อืมก็ว่าอยู่
มัน อ๋อ เมื่อเช้าตูนทำกับข้าวน้องแพรวกิน วันนี้น้องแพรวทำข้าวให้ตูนกิน <laughs> ตูนเป็นคนตื่นเช้าไง ตื่นเช้ามากๆเช้าจนน้องแพรบอกว่า ตื่นมาทำอะไร ติดไหมที่รัก พริกเผ็ดดีๆซื้อมาจากบ้านทุกคน โอ้
หรือว่าหนูไม่ได้กดอันนี้ไว้เดี๋ยวหนูจะลอง เปิดอันสีทองทองอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยลอง ไม่เกี่ยวนะปกติมันก็กดอยู่แล้วอะตัวเองไปกดเหรอ
ได้หนูไม่ได้กดนะเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ใช่ปกติมันกดแค่ครั้งเดียวนะที่รัก
อะไรคะ
ปกติมันไม่จำเป็นต้องกดนะ
เหรอ
แต่ถังนั้นเราก็เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะ
ฮะ
ถังนั้นอะเพราะเราก็เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะ
ใช่ไหม ก็น้ำยาล้างจาน เก็บเองลืมเอง
อร่อยมาก คุณกินน้ำส้มครับ ไม่โคกน้ำส้ม กินแบบตักมาเยอะๆมันจะอืดมันจะไม่อร่อย ไม่หมดเราสามารถเติมได้ เดี๋ยววันนี้ต้องกินรีบกินรีบนอนพรุ่งนี้จะไปตลาดไทยโทษโอ้ยแหกกระเด็น เผ็ด เผ็ดอร่อย น้องแพรจะรู้เลยว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวตูนเป็นแบบไหน
เอาเส้นอีกไหม
ไม่เอาครับ เผ็ดอร่อย
เส้นนิ่มไหมนิ่มอยู่นะ
นิ่มมาก เดี๋ยวค่อยกินรอบดึกอีกรอบนึง
ค่ะ
มีเต็มหม้อเลย
ไม่กิน ถึงพรุ่งนี้แหละ
เนี่ยเราจะทำเราอาจจะมีเมนูพิเศษเราจะเป็นอย่างนี้แหละเนาะที่รักเนาะ ใส่เลือดด้วย
บางคนก็ชอบใส่เลือดแต่ว่าลืมซื้อเลือดมาหนูก็ชอบกินเลือดนะ
โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละก็รีวิวห้องให้ดูแล้วนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากย้อนดูคลิปด้วยนะครับ ฝากติดตามเราสองคนไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แท้ต่อแท้ต่อ